สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้เนาะ 3 ทุ่มพ้นพี่น้อง 3 ทุ่มพอดีเป๊ะๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ซื้อกับข้าวพี่น้องนี่ ก็เลยสั่งเอาเนาะ พิซซ่า พิซซ่าฮัท Pizza Company พี่น้อง นี่ 1112 พี่น้อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพะนะ แต่ว่าข่อยบ่ได้จ่ายดอก <laughs> มีเจ้ามือพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันเป็นหน้าหยัง มันสั่ง ข่อยบอกว่าเอาหน้าซีฟู้ดพี่น้องมาเบิ่ง หน้าซีฟู้ด มีกุ้ง มีปูอัดพี่น้อง หน้าซีฟู้ด หน้าซีฟู้ดอันหนึ่ง แล้วก็หน้าหยังอีกนี่ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งอีกก่อน อันนี้หน้าหมูรวมว่าซั่นพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งอยู่ นี่ ข่อยก็บ่ฮู้จักชื่อดอก ข่อยบ่ค่อยได้สั่งพี่น้อง มา มากินนำกันพี่น้อง มาซิมนำข่อย กินพิซซ่าเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ น้องข่อยสั่งให้ เขาถืกเลข ก็เลยให้เขาเลี้ยง <laughs> พี่น้องมากินนำกัน ซีฟู้ด ซีฟู้ด นี่แหม ซีฟู้ด พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ อันซอสก็ให้มาน้อยหน่อย ขี้ถี่ขี้ถี่ พิซซ่าก็ได้ เนี่ยมีส่ำเนี่ยพี่น้อง มันสิพอบ่สองถาด เอา ข่อยก็เลยไปกำ ข่อยก็เลยไปรื้อเอาของเก่ามาอีกพี่น้อง นี่ <laughs> ย่านบ่พอ มา มากินนำกัน นี่แหมหน้าซีฟู้ด ซิมเบิ่งก่อน ซอสมะเขือเทศพี่น้องมา มื้อนี้เป็นฝรั่งจักมื้อแหน่เด้อ อยากเป็นฝรั่งเด้มื้อนี้ พี่น้องมา มา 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 มากินนำข่อย เป็นฝรั่งเบิ่งจักมื้อดูมันเป็นจั่งใด เห็นแต่คนอื่นเขากิน ข่อยคือบ่ได้กินจักเทื่อ พี่น้องกินพิซซ่าเด้อมื้อนี้เด้อ หน้าซีฟู้ด แซ่บๆนำกัน ฮ้อนๆอยู่เลย นี่ พิซซ่าหน้าซีฟู้ดพี่น้อง ถาดกลาง บ่แม่นถาดใหญ่ดอก ถาดใหญ่กินบ่เบิด เคยสั่งมาแล้วกินบ่เบิด สุดยอด หิวข้าว หิวข้าวกินพิซซ่า มาเด้อพี่น้อง เป็นฝรั่งจักมื้อนะ เอากระดาษทิชชู่มาให้นะ น้องมากินน้ำไผ่ กุ้ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ว่าสิซื้อถาดเดียวเพิ่นผัดว่าแถมหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง มันก็เลยได้สอง กินบ่เบิดดอกมันหลาย เดือกแล้วเนาะแนวกินกับบ่มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ข้อยขอเปลี่ยนถาดก่อน ซิมเบิ่งถาดนี่ก่อนมันเนี่ย <laughs> ของฟรีจังแม่นมีความสุขหลาย พี่น้อง หมูว่าซั่นมันมีอีหยังแหน่บุนี่หลายอย่างโพด มีห่อสับปะรด ซิมเบิ่งอย่างละนิดละหน่อยเอา มาเด้อพี่น้องเอ้ย12ชิ้นพอกินบ่เบิดดอก หลายคัก ไปซิมเบิ่งก่อนถาดนี้ ข้อยก็สิกินว่าง 3-4 ชิ้นนี่ล่ะพี่น้อง อิ่มแล้วล่ะ สุดอยากโอ้ยเป๊ปซี่ข้อยก็บ่ได้ใส่อัน น้ำแข็งข้อยลืม เสิร์ฟให้แหน่ เลี้ยงแล้วก็เสิร์ฟให้แหน่น้ำเป๊ปซี่ก็ได้ ฮะ
คนชิม
เสิร์ฟเป๊ปซี่ให้แหน่น้ำแข็งก็มี
กุ้งกับเบิร์ด
ทิชชู่อยู่ไสก็บ่รู้ โอ้พี่น้องเหนียวยืดดีดีเบิ่งชีสดูล่ะพี่น้อง โถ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  ชีสยืดดีดีแม่ มื้อเลิกก็สร้างมันนะพี่น้องเนาะข้อยบ่เคยกินดอกโดนๆข้อยได้กินพี่น้อง คือคนตายอึดนี่ล่ะ ว้ายพี่น้องเป็นตาแซ่บหลาย ข้อยสิบ่แซ่บหม่องเพิ่นใส่ผงออริกาโน่นี่ล่ะ บ่แซ่บเท่าหน้าซีฟู้ดพี่น้องมันส้ม ข้อยลืมถามเพิ่นว่ามันส้มบ่ส้มอีหลีวะ มีเห็ดพร้อม หน้านี่บ่แซ่บ ซีฟู้ดแซ่บกว่า อันนี้บ่แซ่บเลย พี่น้อง แมงคิว เสียดายไหม Cheers มาเด้อ มื้ออื่นทุกหลายๆ คนก็สิเริ่มทำงาน แต่ว่าข้อยอะสิหยุดมื้ออื่นพี่น้อง <laughs> หว่างสงกรานต์นั่นแหละ เขาบ่ได้หยุดจักมื้อ หัวก็สิได้หยุดมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้มันนั่น ข้อยคิวไหมพี่น้อง ผงออริกาโน่ ข้อยพริกกระบุน
ใส่
ข้อยพริกกระบุนไหม ข้อยสิกินซีฟู้ดเอาดอก มันข้อยเก็บไว้ก่อน กลับไปกลับมาเด้อพี่น้องเด้อ พัดลมมันพัด มันสิแห้ง นี่ไง หน้าซีฟู้ดแซ่บกว่า แต่ว่า เนี่ยแม่ แซ่บกว่าตั้งหลาย พี่น้องมากินนำข้อย มาเด้อ ซีฟู้ดอร่อยกว่าเยอะเลย เอาสองชิ้นเลยพี่น้อง เอาสองชิ้นบาทเดียวเลยฮะ ควบสองเลย เหม็นคิวไหม แต่ว่าซีฟู้ดน่ะแซ่บ ถ้าบ่ค่อยได้กินแล้วพี่น้องคือคนตายอึดนี่ล่ะ โดนๆจังได้กิน กินแต่ปลาแดกขี้ล่า นะ เราต้องใส่มะเขือเทศหลายๆใส่มาก กล่องหนึ่งมันได้6ชิ้น ฟาดมันไปเลย3พี่น้อง มาเด้อ ถ้าบีออกความใหญ่โพด ใหญ่โพดเว้ย ใหญ่เกินไป หิว น้องขอมันถามว่าเอาแป้งหนาหรือแป้งบางเขาบอกว่าแป้งหนาพี่น้องแป้งบางมันแซ่บบ่เขาบ่เคยกิน เขากินแต่แป้งหนา ของฟรี มาเด้อ
รอบหน้าคือหกก็หก
ถือเลขหน้า เลขหน้า 3 โตโอ้เลขหน้านั่นล่ะพี่น้อง2ใบได้ 8,000 <laughs> ก็เลยได้กิน Pizza จังแม่นมันเลอะเนาะ บ่ใจ มันคือบ่คือปลาร้าวะ กุ้งพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เริ่มอิ่มแล้ว <laughs> มันมีแต่แป้งเนาะ มันบ่เป็นข้าวเป็นอันนี้ มีแต่แป้งเลย Yes. เป็นฝรั่งเบิ่งจักมื้อแหน่เด้อมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้ขายของดีดีพี่น้องเอ้ย เว้าจั่งใดก็เอาเบิด ลูกค้าก็ได้เนาะ มันฮ้อนหลายซัก ขายพัดลม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เว้าจั่งใดก็ซื้อเบิด ลูกค้าซื้อง่ายง่ายมื้อนี้ เห็นเป็นจั่งซี้ดุๆ เห็นเป็นจั่งซี้ตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะ ขายดีมื้อนี้ ขายของได้หลายอยู่อะ หลายละ <laughs> คุ้มค่าแรงอยู่มื้อนี้ พี่น้อง เหลือชิ้นหนึ่ง ข้อยสิเอาไว้กินหลังไมค์ดอกอันนี้ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอตัวลาแล้วล่ะเนาะ ขอตัวลาแล้วล่ะ สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เอา มาที่นี่ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ มื้ออื่นข้อยหยุด ข้อยสิหาแนวมาหาพี่หาน้องอีกอยู่ มื้ออื่นจักว่าสิเฮ็ดหยังดอก กำลังคิดอยู่ คิดบ่ทันออกพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย